สวัสดีค่ะ นางสาววชยาสินชรองค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ New Normal วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่วัดสระบัวนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศภายในและรอบๆวัดสระบัวกันนะคะ แล้วมันจะเห็นทางเท้าไหมพี่เมย์ อันนี้นะคะก็จะเป็นศิลปะ ตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะ ซึ่งเก่าแก่มากนะคะ อันนี้เป็น โบราณมากค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศโดยรอบโบสถ์ของวัดสระแก้วนะคะ <laughs> เล่นมุกเฉยๆค่ะ อันนี้ นะคะ ด้านหลัง อุโบสถนะคะ ก็จะเป็น เขาวังนะคะ นี่นะคะ ก็คือจะติดกับเขาวังเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าประตูด้านหน้ากันนะคะ
เปิดเข้าไปได้เลย
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดประตูเข้าไปชมข้างในกันนะคะ
เข้าได้เลยครับ
ประตูก็คือหนักมากค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศข้างในนะคะ นี่ก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นประวัติของวัดสระบัวนะคะ ท่านใดที่มาเที่ยวนะคะ ก็จะมีประวัติอยู่นะคะ มา อ่านประวัติได้นะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มอบหมายให้นางสาวยุพานาหนองตูม รองผู้อำนวยการคณะครู และเจ้าหน้าที่ร่วมกิจกรรมเพื่อถวายความจงรักภักดีแด่สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ ลานรัฐพิธีศาลากลาง และในวันที่ 19 นะคะ นายจักรพันธ์ผู้สิงห์มอบหมายให้ นางสาวกัญญากร ตุลสอนนำนักเรียนนักศึกษาหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ตัดผมชายออกหน่วยให้บริการตัดผมประชาชน ณ เทศบาลท่าไม้ลวก หมู่ 15 หนองชุมแสงบน อำเภอท่ายาง วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มอบหมายให้นายธนงเดชพายงาม หัวหน้างานแนะแนว นายชลอช้างเล็ก ครูแผนกช่างยนต์ และนางสาวปรัชนีหอมกลิ่นเจ้าหน้าที่ และนักเรียนนักศึกษา ช่างยนต์ เข้าร่วมนิทรรศการเปิดบ้านวิชาการ HHPSS Open House 2023 ณ โรงเรียนหัวไซประชาสรรค์ วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มอบหมายให้นายอำนาจสิทธิรักษ์ รองผู้อำนวยการ เป็นประธานเปิดโครงการสัมมนา นักศึกษาฝึกอาชีพในสถานประกอบการ ที่จัดโดยงานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ณ ห้องประชุมภูมิภูมินทร์อาคารศรีพิทยปัญญา วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี และในวันเดียวกันนะคะ นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ มอบหมายให้นายอำนาจสิทธิรักษ์รองผู้อำนวยการคณะครู และเจ้าหน้าที่เข้ารับมอบหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเล่มที่ 12 ถึง 42 ณ หอประชุมพิพรีอาคาร ศาลากลาง จังหวัดเพชรบุรี วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีมอบหมายให้นายอำนาจสิทธิรักษ์รองผู้อำนวยการและนางสาวรัฐริกาอ่อนน้อม เข้าร่วมโครงการปลูกต้นไม้ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม โดยได้รับเกียรติจากดร.เกศทิพย์สุภวานิชรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธี ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 47 จังหวัดเพชรบุรี และในวันเดียวกัน นายจักรพันธ์ผู้สิงห์มอบหมายให้นายปริญญาพันชัย และนายธนันวัฒน์พิพัฒน์ชุติกุล อบรมและให้ความรู้ด้านวิชาชีพระยะสั้น งานช่างยนต์ เกี่ยวกับการซ่อมและบำรุงรักษาเครื่องยนต์เล็ก แก่ผู้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟู ณ สถานฟื้นฟูสมรรถภาพพลเรือน กองทัพบกมณฑลทหารบกที่ 15 ค่ายเพชรบุรีราชสิรินธร จังหวัดเพชรบุรี วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มอบหมายให้นางสาวกัญญากรตุลสอนและนางธนพรเอี่ยมสิรินำนักศึกษาหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นตัดผมชายและเสริมสวย ออกหน่วยให้บริการตัดผมนักเรียนโรงเรียนวัดขุมอำเภอบ้านราช และในวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 นายจักรพันธ์ผู้สิงห์ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี มอบหมายให้นางสาวกัญญากรตุลสอนและนายวิทยามุ่งหมายนำนักศึกษาหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นตัดผมชายและเสริมสวยออกหน่วยให้บริการตัดผมโรงเรียนมิตรภาพที่ 34 ตอนนี้นะคะ วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีของเรานะคะ ก็ได้เปิดหลักสูตร ระยะสั้นนะคะ ในรายวิชาตัดผมและเสริมสวยนะคะ ค่าสมัครเรียนนะคะ ชั่วโมงละ 1 บาท 80 ชั่วโมงนะคะและค่าสมัครเรียน 10 บาทนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็มาสมัครกันได้นะคะ เพียงใช้สำเนาบัตรประชาชน 1 ใบเท่านั้นค่ะ ส่วนในหลักสูตรปวชนะคะ แล้วก็กำลังเปิดช่างยนต์และช่างไฟนะคะ ค่าลงทะเบียนแรกเข้าเพียง 850 บาทนะคะ และอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะ ก็คือโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส ก็เปิดรับสมัครรุ่นที่ 7 แล้วนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ มีความตั้งใจที่อยากจะเรียนนะคะ แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะคะ ก็สามารถมาสมัครเรียนกันได้นะคะ รับตั้งแต่อายุ 18 ถึง 35 ปีนะคะ เรียนที่นี่จบแล้วมีงานทำแน่นอน 100%ค่ะ และในสุดท้ายนี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับเป็นกำลังใจนะคะ และก็เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารของทางวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ